โอเคนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้จะมาเล่นหาปุ่มนะครับแมปที่ผมสร้างมานะครับมาดูว่าสิบด่านเนี่ยพวกพี่เขาจะหาปุ่มได้กี่ปุ่มนะครับแล้วก็มาดูว่าใครจะไปด่านสุดท้ายได้คนแรกนะครับทุกคนเออหาใครหามันนะ
หาใครหามันเลยใช่ปะเฮ้ย
หาใครหามันนะใช่แต่ว่าถ้าใคร
งั้นก็ไม่ต้องบอก
โอเคโอเค
ถ้าถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ปุ่มแล้วแบบว่าเราเราเห็นปุ่มใช่ไหมเราเรากดปุ่มแล้วเพื่อนอยู่ใกล้ปุ่มเพื่อนคนนั้นก็จะไปมันเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆ
ดิถ้างั้นอ่ะเออ
ไปเลยนะไปนะ
โอเค ซึ่งอ่าพี่เห็นไหมหาปุ่มไม่เจอพี่ปุ่มอยู่ตรงกลางพี่สองปุ่ม
ปุ่มแรกปุ่มแรก
ใช่พี่
โอ้ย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 
อ๋อ
เออใครวะกูมาเนี่ย
โอ้ย
กดปุ่มเพื่อเริ่มหาปุ่มให้เจอ
พี่พี่พี่เราเราเรามาแล้วพี่
โอเค หาเลยพี่หาเลยหาเลยเอ้าทำไมมันอยู่คนละที่อ่ะ
เมื่อกี้พี่ก็ไม่ อีกคนละที่ไงพี่อันนี้หายเจอไงมันจะไปด่านต่อไปพี่ถ้าพี่หาไปมันจะไปด่านด่านต่อไป
อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้วทำไมอยู่คนละที่วะ
ฮ่าฮ่า
นี่ไงที่เดียวกันนี่
ไม่ไม่ไม่อีกคนนึงเขาก็ไปลาวาพี่
โอเค เออกูงงๆอยู่
มันมีสองปุ่มปุ่มลาวากับปุ่มมาด่านนี้หายเจอนะครับปุ่มหายเจอนะครับตอนนี้
ตาย ตาย
ขออนุญาตยืนดูอยู่ตรงมุมใครวะปั๊บกูไปตรงนั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ยาอยู่ไหนวะพี่ยาไม่เห็นพี่เอออยู่ตรงมุม
ขออนุญาตอยู่ใกล้ไอวิน
แบบเล็กแค่นี้ทำไมไม่
เฮ้ยหาเจอไหมนะ
ดูมัน
เห็นวะ
หาเจอไหมนะ
ดูมันตั้งใจหาดีกูอยู่กูเดินตามวินแล้วกัน
หาปุ่มเจอไหมนะเฮ้ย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 
พี่พี่พี่
เออพี่ตังพี่ตังพี่ตังมี
อะไรปุ่มเล็กแค่นี้
เฮ้ยไปทางเฮ้ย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 
เฮ้ยผมว่ามีสิทธิ์อยู่ข้างบนสูงมากนะเนี่ย
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีเนาะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเล็กแค่นี้หาไม่เจอ
หาเจอไหมเนี่ยอะไรครับตอนนี้มีต้นไม้สามต้นนะครับแล้วก็มีเหมือนไม้มีเนี่ยอะไรนะครับมาดูว่าห้าคนจะหาเจอหรือเปล่า
ถามจริงมันมันลืมใส่ปุ่มป่ะพี่
ใส่ไว้พี่ผมใส่ไว้พี่ผมใส่ไว้ดูด้วยใครสร้างพี่ดูด้วยพี่ดูด้วยว่าใครสร้าง
วะ ไหนวะย่า
อ่ะเองเองซูมดิมันอยู่ไหนซูมในคลิปเองอะ
กูหารอบไม้แล้วไม่เจอนี่
ซูมในคลิปเอง
มันก็แค่ปุ่ม
เออมันก็แค่ปุ่มอ่ะพี่มันก็แค่ปุ่มอ่ะมันก็แค่ปุ่มอ่ะพี่อันนี้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีปุ่มเหลี่ยมไหมเนี่ย
แค่ด่านแรกนะครับทุกคนอันนี้แค่อันนี้อันนี้แค่ด่านแรกมาดูว่าเขาจะหากันเจอหรือเปล่านะครับปุ่ม
มันมีปุ่มเหลี่ยมไหมเนี่ยแบบจิ้มดอกไม้แล้วไปอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่มีไม่มีปุ่มแบบปุ่มเลยอ่ะพี่
อะ
เป็นปุ่มแบบกดเมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ใบให้คือปุ่มไม้
อ่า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 
ก็ต้องอยู่กับไม้ ต้นไม้สักต้น
อยู่แถวต้นไม้แต่ไม่รู้ต้นไหนนะ
คลิกคลิกคลิกปุ่มคลิก
ดูแถวต้นไม้
อ่า
คลิกขวาหรือคลิกซ้ายนะจะได้เตรียมตัวไว้ก่อน
อ่าคลิกคลิกคลิกขวาคลิกขวาพี่คลิกขวา
โอเคพี่เตรียมตัวไว้ก่อนคลิกขวานะพี่นะโอเค
คลิกขวานะคลิกขวานะอยู่แถวต้นไม้ครับแต่ไม่รู้ว่าต้นไหนนะเอาละครับตอนนี้เฮ้ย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 
ต้นนั้นตั้งอยู่ไม่ใช่เลยวะ
ไปโอ้ใบใบเยอะเกินว่ะ
ยังไงดีนะยังไงดีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้
ใบ
เฮ้ยพี่
พี่ย่า
เยอะเกินว่ะใบเยอะเกิน
ตังพี่
กับพี่ตางกำลังก้ม
เออ
ตังพี่
อยู่พี่ตางกับพี่ย่า
เออเออ
พี่พี่
กำลังก้มอยู่แต่ถ้าก้มแล้วกดมันกดไม่ได้นะต้องยืนนะถ้าถ้าเห็นปุ่ม
พี่ พี่ใช่เลยชัวร์เลยอะพี่
กดเลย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยแล้วต่อย
ใช่
อย่าบัง
กันแล้วพี่
เหรอ
อย่าบังอย่าบังอย่า
ต่อยกันแล้ว
กดเลยกดเลย
บัง
ใช่เหรอ
อย่าบัง
ดูนะครับใครจะเป็นคนแรกใครจะเป็นคนแรก
อย่าบังเฮ้ย
เออว่ะ
อย่าบัง
กดเลยไปด้วย
ใครจะเป็นคนแรกใครจะเป็นคนแรกเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปไกลดิพี่ไปไกลดิ
เฮ้ยอย่าบังเฮ้ยอย่าบังดิอย่าบังดิ
ไอ้เหี้ย
อย่าบัง
ถอยดิ
เฮ้ย
เอ้ยกูเจอคนแรกไอ้เหี้ยพวกมึงอารมณ์
อย่าบัง
กด
ไอ้เหี้ย
คุณ
เลย
เอ้ย
ถ้าคุณหาปุ่มแล้วคุณต้องมาไกลๆนะถ้าไปใกล้ๆมันไม่ได้ต้องต้องแบบว่ามาไกลๆหน่อยเออแล้วเห็นปุ่มแล้วก็กดคลิกขวา
ไปด้วย
ใช่หนูไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เจอมุมปุ่มอ๋อฮะนะ
เฮ้ยไปแล้วหนึ่งพี่ไปแล้วหนึ่งสายุมาแล้วสายุมาแล้วมีคนกดให้สายุ
เอากูกดแม่งแต่กูไม่ได้ไป
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยอย่าบังอย่าบังอย่า
พี่
ตอน
บัง
รอรอให้มีคนกดดีกว่าเราเราก็ได้
นี้เขากำลังนี่อยู่มาดูนะครับว่า
เออ
ไปแล้วพี่
สายุ
พี่พี่
สายุหรือสายุจะหาเจอหรือเปล่านะครับ
พี่ส่งผมไปหน่อย เราต้องสมาธิ
กดไม่โดน
พี่
สมาธิ
อ่ะ
พี่พี่เดี๋ยวสายุที่หนึ่งนะพี่เดี๋ยวสายุที่หนึ่งนะพี่
ตีอ่ะกดตีซูมดิ
มามาพี่พี่ไปเข้าแถวเดี๋ยวผมกดให้
ค่ะได้
โอเค
เอาเลยมาแล้วครับตอนนี้ด่านพีระมิดนะครับมาดูว่าพวกพี่เขาจะหากันเจอหรือเปล่า
ดวงของหนู
คุณ
นะครับ
ไอ้
วินคุณอยาก
ตอนนี้พี่ตังมา
เหี้ย
ผมส่งเดี๋ยวผมส่งไปให้
นี่แล้ว โอเคเฮ้ยพี่ตังหาเฮ้ยรอบๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยนี่ไปคลิกข้างไปคลิก
เฮ้ยสา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้างขวาของต้น
ยุมานี่เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าถ้าถ้าเห็นปุ่มอย่าบอกนะเฮ้ยสายุเห็นแล้วพี่สายุไปแล้วสายุไป
กูคลิกแต่กูไม่ได้ไปไอ้สัตว์
ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ผมเห็นอายุตรงนี้พี่ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้พี่ผมเห็นอายุตรงนี้
แล้ว
ใช่เหรอ
พี่
บอกไม่ให้ช่วยแต่เขาช่วยแล้วนะง่ายกว่าด่านแรกป่ะพี่
ไอ้เหี้ย
วินอย่าขวางทาง
ง่ายกว่าด่านแรกป่ะ เอาละครับตอนนี้
ต้นงิ้วพี่มัน
กูไปแล้ว
ตอนนี้นะครับ
พี่มันอยู่ต้นงิ้วมันอยู่ต้นงิ้วพี่มันอยู่ต้นงิ้วต้นงิ้ว
เอ้ยเฮ้ยจริงพี่จริงพี่นะครับตอนนี้ด่านที่สามแล้ว
เออว่ะขึ้นไปดีกว่า
อยู่ต้นงิ้วพี่อยู่ต้นงิ้วชัวร์ชัวร์
ครับอุ้ย ด่านที่สามในเวลาอันสั้นว่ะเฮ้ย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 ด่านที่สามในเวลาอันสั้นว่ะเอาไงดีนะเอาไงดีนะเฮ้ยสายุไปแล้วพี่สายุไปแล้ว
ปีนต้นงิ้วปีนต้นงิ้วพี่
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้พี่ผมเห็นอายุพี่ตอนนี้ผมเห็นอายุตอนนี้
ตรงนี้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 
ผมเห็นอายุตอนนี้พี่
ไอ้เหี้ยรอด้วยพี่
ด่านต่อไปผมไม่ใบ้เลยผมบอกเลยเอาละครับตอนนี้นะครับด่านนี้นะครับ
เอ้ยกูมาแล้วโอ้โห
ผมจับเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับด่านนี้
ฮะ
เ
เฮ้ย
หนึ่งชั่วโมงเออในน้ำในน้ำพี่ในน้ำหลุม
อ
ไอ้น้ำชัวร์พี่หาเลย
ในน้ำชัวร์พี่ทรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ในรู
อืมเฮ้ยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประตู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 
นี้ในรูนี้พี่ในรูนี้พี่ รูนี้พี่
เฮ้ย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 มีอะไรเปล่า
รูนี้ นี่ประตูพี่ประตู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 เจอปุ่มแล้วพี่เจอปุ่มแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยแล้วพี่ย่าฉลาดแล้วพี่ย่าฉลาดเว้ยเฮ้ย
ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย อย่าบังอย่าบังอย่าบังเฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
รอกู
บังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ด้วยกูจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชีวิตแต่ละคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จมน้ำ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่า
พี่
ปุ่มอยู่ไหนเนี่ย
บังเฮ้ย
ระวังจมน้ำพี่ระวังจมน้ำพี่
แต่กูเห็นแต่คน
อย่าเข้ามาก่อนอย่าเข้ามาก่อนอย่าเข้ามาก่อน
ระวังจมน้ำ ระวังจมน้ำพี่
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวเลยไอ้สัตว์
ให้รุ่นใหญ่ไปก่อนสวย
โคตรวุ่นวายพี่ย่าไปแล้วเอาแล้วครับตอนนี้นะครับ
โอ้ย
บินไปบินไปบินไป
พี่ย่ามาด่านต่อไปนะครับเป็นด่านเขาวงกตนะครับ
โอ้ยเหี้ยกูมองอะไรไม่เห็นเอ้าเหี้ยกูไปเฉยกูไปละ
เป็นด่านเขาวงกตมาดูว่าพวกพี่เขาจะหาเจอป่ะนะครับตอนนี้นี่นะครับมุมสูง
มาพี่ตามผมมาพี่ตามผม
เกียร์น้
มุมสูงก็จะเป็นประมาณนี้เลยมาดูว่าเขาจะไปยังไงอืม
อ่าทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้เลยพี่ทางตรงไปเลยพี่ตรงไปเลยตรงไปซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวา
เฮ้ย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 
ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาเอาซ้ายยุ
ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาเฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยชีวิต ตัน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 
ตอนนี้นะครับเหมือนเหมือนเหมือน
มันต้องอยู่ตรงกลางพี่มันต้องอยู่ตรงกลาง
เหมือนพี่ย่าเป็นแกนนำนะครับตอนนี้พี่ย่าเป็นแกนนำพี่วินกับพี่ตังนะครับอยู่ตรงนั้นข้างบนนะครับแต่พี่ย่าอยู่ตรงกลาง
ตัว ปุ่มหิน
ำย่ามึงมองปุ่มด้วยอย่ามองไอ้ทาง
พี่เขาให้แข่งกันนะพี่เขาให้แข่งกัน
เออเขาให้
ย่า
นะพี่
แข่งกันนะพี่แข่งกันนะพี่ใครไปได้ก็ไปนะ
ไปหาปุ่มย่า
ไม่ใช่มาช่วยกันนะพี่
แข่งกันแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วกันนะ
จริงพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่มาดูนะครับว่าใครจะเจอหรือเปล่าตอนนี้พี่ตังอยู่คนเดียวนะครับโดดเดี่ยวเดียวดายในท่อเลยนะครับตอนนี้โอ้พายุมาแล้วนะครับโอ้โห
ไปแล้วนะ
เอากู
โอ้สายยุมาแบบงงๆไอ้เหี้ย
กูกดส่งคนอื่นมาอีกแล้ว
สายุมาแบบงงๆโอ้ยเฮ้ยพี่ตังพี่ตังอยู่คนเดียวพี่พี่ตังอยู่คนเดียวพี่
เอ๊
ไปแล้วรอบนี้กูไปเงียบจริงด้วย
ไปด้วยย่าไปด้วยกันไปได้ไกลน้อง
เอ้ยไปด้วยกันไปได้ไกลพี่ดูนะครับว่าเขาจะหาเจอหรือเปล่าครับด่านนี้
โอ้ย
ด่านนี้ต้อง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 ใช้ skill
อยู่หลังเห็ดพี่อันเนี้ย
โอ้ยหลังเห็ด
จริงเหรอ
มันให้เราปลากลัวมันมันตัดคนตรงเนี้ย
อืมจริงพี่ผมให้ปลากลัวพี่ด่านนี้เฮ้ยเฮ้ยมีคนจมน้ำมีคนจมน้ำก็โอ้โหทำพ็อปได้เฉยแต่มีคนเชื่อนะครับว่าอยู่ในนั้น
เออมีสิทธิ์นะ
ไม่มีว่ะตรงเนี้ยเห็ดเห็ดไม่มีพี่
เอาแล้วตอนนี้โอ้ยเฮ้ยเขามาตรงเห็ดแล้วตอนนี้พี่พี่ย่าอยู่ตรงมุมพี่ตังกำลังขึ้นมาตรงนี้นะครับพี่ตังไปแล้วนะครับโอ้
ตังวัดไปแล้ว
ยพี่ตังว่าไป
มันต้องปาก็ขึ้นไป
เฮ้ย
แล้วพี่ตังว่าไปแล
สุดย้อด
ว เอาเรือ
แต่ขึ้นยังไงนั่นแหละ
อันนี้ต้องปากวนนิดนึงนะครับถ้าใครจะ
ไอ้เหี้ยพี่อะ
โทษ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 
หาให้แล้วไปนะครับตอนนี้พี่ตัง
มาเบียดกูตกเฉยเลยโอ้ชีวิต
พี่ตังกำลังหาปุ่มพี่ตังกำลังหาปุ่มนะครับตอนนี้กำลังหาเลยว่าเอ้ยอยู่ตรงไหนนะ
ผมผมขอรวดเดียวได้ไหมผมขอรวดเดียวได้ไหมผมขอขึ้นได้ไหม
ขอลวดเดียว
ผมขอรวดเดียวผมขอรอบเดียวถ้าผมตกผมรอคุณโอเคปะโอเค
พี่ไอพี่ไอ
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยพี่สวย่พี่พี่สวยพี่พี่สวยพี่
คุย พี
พี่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 ผมเองผมเองผมเอง
เจอกูอ่ะ
ย่า
เฮ้ยกูไปแล้วเอ้ย
ย่า กูไปละ
ไปแล้วครับกูไปแล้ว
กูไปเหมือนกันล่ะไอ้เหี้ยกูเห็นพี่ตังแบบแวบกูตามมาเลย
เนี่ย
เฮ้ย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 เข้ามาแล้วเข้ามาด้านนี้แล้วเฮ้ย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 พี่วิน
ไปละ
กูไปละ
เข้าบ้านแล้วนะครับตอนนี้มันรู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนกันนะครับตอนนี้เฮ้ยสายุมาคนเดียวอ้าวสายุอยู่ตรงนั้นคนเดียวโอเคเรามาดูฝั่งมาดูฝั่งข้างหน้านะครับสายุไม่มีใครช่วยแล้วนะ
ไปแล้วอ่ะพี่หาย ทำยังไงดีหนูจะหาตรงนี้ยังไงเนี่
เมื่อ
ห้าม
ย
กี้เห็นพี่ไอพอดี
ใบนะครับห้ามใบนะครับสุดหล่อกรรมการ
เอาละครับตอนนี้เป็นแมปของอ่า
กูไม่ยอมอ่ะถ้าใบอ่ะ
Ender นะครับ Ender นะครับที่ Ender อยู่เขาเรียกว่าอ่า
มาถึงจะใบ
Eye of the End นะครับ
เฮ้ยมันอยู่ในลาวาปุ่ม
Eye of the End The End เฉยๆ
อยู่ในลาวา
ไม่จริงไม่จริง
ใช่เหรอ เออว่ะพี่
ปุ่มอยู่ในเราวะ
ตายดิเฮียพี่แบบเนี้ยเฮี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 ย
ตายดิย่าเอ้ย
เฮ้ยตายเริ่มใหม่เดี๋ยวพี่ตายเริ่มใหม่นะ
เฮียเฮีย เฮ้ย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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่
ตายเริ่มใหม่เหรอ
พี่พี่ระหว่างพี่หาอยู่เรายังหาไม่เจอเลย
เฮ้ยหนูหาไม่เจออ่ะ
สู้ๆเด้อเอาละครับตอน
เฮีย
มึงกันเชื่อย่านะอยู่ในลาวา
นี้ พี่ตังเข้ามาในบ้านกับพี่ย่านะครับมาดูว่ารอบบ้านมีอะไรหรือเปล่านะครับสาวเฮ้ยสายุเข้ามาแล้วสายุเข้ามาแล้วเอาละครับ
แม่งมาตีกูเนี่ย เลือดยิ่งลดอยู่เนี่ย เฮ้ย
พี่อยู่ไหนพี่พี่พี่อยู่ไหนพี่พี่อยู่ไหนพี่
ในบ้านเหมือนในบ้านจะไม่มีนะครับเขาก็ได้ออกไปกันแล้ว
อยู่ในอยู่ในหีบหรือเปล่า
เออว่ะพี่
ไม่มี
อยู่ในหีบก็ได้นะ
สีนี้สวยมากเลยครับด่านนี้นะคะ
นะครับโอ้ยในบ้านไม่มีออกไปแล้วครับตอนนี้เฮ้ยอยู่ตรงไหนนะปุ่มแบบนี้เฮ้ยเอาแล้วพี่ย่า
มีไปน้อยอ่ะ
หาระฆังก่อนพี่
มาหลังบ้านพี่ย่ามาหลังบ้าน
แต่ยุยลงลาวาทำไมน้องตายเริ่มใหม่นะน้อง
เฮ้ยเฮ้ยใครลงลาวา
พี่หนูเจ็บหนูเจ็บอ่
ตายเริ่มใหม่นะ
มันมีโอกาสอยู่ในลาวานะ
ะ
ก็ลงไปว่ากันอ่ะ
ในอากาศในลาวามันมีอาจจะมีหลุมก็ได้อยู่ตรงลาวาสักสักสักรูนึงอ่ะ
เพื่อให้มันเพื่อให้มันหลงลงลงตุ่ม
เออ
เหี้ย
ไอ้ย่าฝากมึงตายไอ้ย่าฝาก
เฮ้ย
พี่พี่
เฮ้ย
มึง
ตายเกิดใหม่เลยพี่เริ่มใหม่แล้วนะ
เหมือนด่านเหมือนด่านนี้นะครับทุกคนเขาจะหากันยากมากนะครับตอนนี้ผมบอกเลย
ผมไม่ได้ท
<laughs> เอาแล้วพี่ยาหาครับพี่ยาที่ว่าฉลาดก็มาตกมาตายในด่านนี้แล้ววะเฮ้ยแต่พี่มาได้ไกลมากแล้วพี่เหลืออีกไม่กี่ด่านแล้วนะพี่อีกประมาณ
มึงนี่มันเร็วระยำจริงเลยย่า ใช่เหรอ
ำเออ
ใช่อีกสามด่านพี่แค่สามด่านเองนะพี่
กูว่าในลาวาอย่าย่าลงลงไปดิน้องตายมึง
พี่ไม่เอา มันไม่ทำในลาวาหรอก
โอ้ยโอ้ยพี่วินพี่วินมาข้างบนว่ะเฮ้ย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 
มันอาจจะมีรูในลาวาก็ได้ย่า
จริงจริง
เฮ้ยพี่วินเองวินหายไปแล้วพี่ข้างบน
ไม่หายอยู่บน
ยัง
หลังคา
หลังคาอยู่หลังคามันอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อน
<laughs> ยังอยู่อยู่ฮัลโหลหาอยู่เนี่ย
จะปีนข้ามย่ามันจะปีนข้ามวินอ่ะ
เฮ้ยมีใครไปด่านต่อไปไหมตอนเนี้ยยังไม่มีเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายนะตายเริ่มใหม่นะเพื่อนตายเริ่มใหม่นะตายเริ่มใหม่นะ
พี่
เฮ้ยเขาเขาเขาก็ไม่ยอมไปจริงเว้ยแต่ตรงนั้นน่ะ
ตายแล้วใหม่นะพี่ แต่คอแป๊บ
พี่ จากน้ำเสียงไอ้แบ็คมันไม่ใช่แล้วพี่
เออลงมาพี่ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่เคยขึ้นได้ไงวะ
ถ้ามันไว้บนต้นไม้พวกนี้มันก็ต้นไม้พวกนี้มันก็ขึ้นไม่ได้นะเว้ย
เออ
เออใช่พี่ตัดไปเลยต้นไม้น่ะเฮ้ยเฮ้ย
ดังนั้นมันต้องอยู่ที่ต่ำ
เอาว่ะทุกคนไม่จบเร็วว่ะเอาละด่านนี้ตอนนี้นะครับสายุอยู่ซ้ายพี่ยา
เนี่ยต้องกดแม่งทุกคน
เออปุ่มมันมีสีอะไรบ้างวะ
อยู่กลางนะครับแล้วสามคนนั้นอยู่ตรงข้างบนกัน
ที่สองสีพี่
มีแค่หินกับไม้พี่
มีแค่สองพี่อันนี้ไม้อันนี้ไม้ผมผมพูดเลยอันนี้ไม้ผมใบ้ให้เลย
หินกับไม้พี่
อ๋อแสดงว่าอยู่ตรงนี้พี่แถวแถวกล่องพวกนี้แหละ
โอ้ยแถวแถวกล่องว่ะเฮ้ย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 กล่องไหน
มันไม่มันไม่แล้ววาง
ในบ้านในบ้าน
นะ
ไม่เนียนเล่า
ในบ้าน
กล่อง
กล่อง
ชัวร์ในบ้านชัวร์เลยในบ้านชัวร์เลย
ไหนนะเออในบ้านชัวร์เลยว่ะพี่ไอ้ไปแล้วครับตอนนี้พี่ไอ้ไปแล้ว
ไปละ ไปละ เจอกันว่า
เหี้ย
พี่ไอซ์ไปแล้วเอาละครับตอนนี้อยู่ตรงนี้เอ้ยมาดูพี่ไอซ์
ฮะ
แต่ย่ารู้ย่ารู้ทำ
อ่าพี่ไอซ์จะรอเพื่อนหรือพี่จะไปก่อนพี่อ่า
มัน
พี่ผมจะรู้อะไรพี่ผมยังเดินเอ๋ออยู่เลยเมื่อกี้
เอามึงเข้ามากับกูเมื่อกี้
เมื่อกี้ไอ้มันอยู่ไหนอะ
เอาละครับในบ้านไม่ให้นะครับอยู่ข้างในบ้านนี่แหละมาดูว่าจะเจอกันหรือเปล่านะครับตอนนี้พี่ไอซ์กำลังหาปุ่มอยู่
มองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่คนเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคน teleport มาแล้วเฮ้ยพี่ตังพี่ตังกับพี่สายุเฮ้ยสายุเอามาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไม่
<laughs> สายุมาแบบงงๆอีกแล้วว่ะพี่
อายุมางงๆเว้ยอายุมางง
กูกูเป็นคนกดพายุมา
ไม่ได้หาปุ่มไม่เจอเลยค่ะ
คุณวินคุณวินคุณวิน
ไปแล้วเฮ้ยพี่ยาเห็นพี่ยาเห็นว่าพี่ยาเห็นว่า
นี่นี่นี่
อ๋อไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่างนี่เอง
เอออยู่ข้างล่างนั่นนะครับพี่อ่าด่านต่อไปนะครับจะเป็นด่านต้นไม้นะครับมาดูว่าพวกพี่เขาจะเจอหรือเปล่านะครับอ่าเฮ้ยแต่ด่านเมื่อกี้หาเจอเฉยเลยแต่บ้านตอนนี้พี่ไอมาก่อนนะครับแต่พี่ไอก็ยังไม่เห็นปุ่มนะครับทุกคนแต่
หนูนี่มันเก่งไงพี่
ไปละ
พี่ไอไปแล้วนะครับไม่รู้นะครับว่าอยู่
ไปละ
ระวังตัวพี่
ตรงไหน
เฮ้ยตรงไหนวะ
What the fuck อะไรเนี่ย
พี่ไอจัดเลยพี่จัดเลยพี่อันนั้นละพี่จัดเลยพี่พี่พี่
ตรงไหนวะ
เออ
พี่สู้ๆนะพี่เอาละครับตอนนี้มาดูตรงนี้นะครับทุกคน
โอเคน้อง ไม่ต้องรีบมาหรอกย่า
เดี๋ยวรอให้พี่ รอให้พี่ไอเขาฆ่าไอ้พวกม็อบเสร็จก่อนพี่
ไม่ใช่พี่ไม่มีม็อบพี่
ตรงไหนวะย่า
โอ โอเคตอนนี้นะครับมาดูนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนเออโซนไหนนะ
ผมไม่รู้เมื่อกี้แกเดินมาโซนนี้พี่โซนนี้เลยโซนนี้เลยเมื่อกี้
หาให้เจอนะพี่
จะหาปุ่ม
ผมเห็นสายุปีนไอ้บันไดนี้เป็นหลายรอบแล้ว
ให้หาหลังสักคนหนึ่งตามไว้
หนูบินไม่เก่งอ่ะ
ไม่กลัวอย่างเงี้ย เอาเฮ้ยตอนนี้นะครับสายุไปตรงนี้ปุ๊บสายุไปแล้วนะครับโอ้พี่ย่าไปแบบงงๆพี่ย่าไปแบบ
เอ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
งงๆกับสายุนะครับโอเค
โอ้โห
แล้วตอนนี้นะครับมีสามคนนะที่อยู่ตรงนี้แต่ว่าพี่วินกับพี่ตังยังมาไม่ได้นะครับมาดูว่าเขาจะเจอหรือเปล่านะครับ
กูต้องอยู่ในมุมที่เห็นทุกคน
กูด้วย
พี่
กูจะยืนดูว่าใครกดปุ่มไหนแล้วไปเลย
เหี้ยเอ้ย
เออเห็นไหมนะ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 
ไม่น่าอยู่บนนั้นนะพี่
พี่แม่ง คนทำปุ่มนี้แล้วยำจัดอะพี่รอบนี้
ผมเองพี่
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็น
ก็ก็หาปุ่มไม่เจอไงพี่หาปุ่มไม่เจอไง
ไม่ไม่มีสักปุ่มพี่เชื่อผมดิพี่
แบ่งแถวกันทำดิมันจะได้ไม่มั่วน้องแบบจะได้ช่วยกันทำไปเลยแบ่งแถวกันทำ
พี่เอาข้างบนเอ้ยพี่ผมเอาด้านซ้ายพี่เอานี่ไปนะ
กูอยู่ที่พื้นแหละย่าเซนกว่าอย่างนั้น
ตอนนี้กำลังแบบช่วยกันแบบขมับความเม่มเลยนะทุกคนนะโอ้โหสุดยอดแบบพี่ชายผมไม่เคยเห็นพี่แบบช่วยเลือกกันขนาดนี้มาก่อนเลยนะพี่แล้วไอ้ข้างหลังสองคนนะมันยังไม่มาอีกเลย
เราปล่อยให้คนที่มาหลังปวด
โอ้ยตอนนี้
หายไปแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ
หัวพี่
ไปแถวนี้
วะ
ไม่มีว่ะแต่ยุแถวนี้พี่เอาหมดแล้วพี่กดหมดแล้ว
เอ้ย ไม่ใช่แถวแรกพี่แถวอีกฝั่งนึงตรงข้ามใบให้เลย
อืม
ผมทำเองผมก็น่าจะลืมเองอะพี่
มาแล้วครับตอนนี้พี่ตังมาแล้วโอ้โห พี่ตังถึงกับพูดว่าโอ้ my god
พี่ผมเคลียร์แล้วพี่แถว
โอ้
โอ้
นั้นน่ะผมเคลียร์แล้ว
โหพี่วินมาแล้วโอ้โห
เออแถวนี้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 
พี่ย่าเอ้ย สายุไปแล้วพี่สายุไปแล้วเอ้ยสายุที่หนึ่งครับสายุที่หนึ่งครับพี่สายุที่หนึ่งสายุที่หนึ่ง
แถวนี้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 
ผมพี่เดิน
ครับสายุที่หนึ่งพี่วินที่สองครับพี่วินที่สองโอ้โห
มาแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ไป
พี่ไอที่สามนะครับตอนนี้พี่ไอที่สาม
อ่า
จริงเหรอ คนที่หนึ่งเหรอคะ
ไหนวะ
ได้เอาไปเลย
ได้แล้วน้อง
เฮ้ยพี่ตังที่สี่ว่ะโอ้โห คนสุดท้ายนะครับก็คือพี่
ไอ้ เหี้ย ตาย
สรุปไม่มีใครชนะนะครับตกลาวาตายหมดเนาะโอเค
ใช่แล้วน้อง ไม่แปลกหรอกเพราะพี่ยืนดูเนาะพี่ไม่ได้กดเนาะพี่ยืนดูพวกพวกโง่
พี่มาดูดิพี่
อ๋อไม่ยืนดูอ่ะไม่ยืนอ่ะ
กดกันอะ พี่ยืนดูพวกโง่กดกันแล้วพี่ก็ตามไปอะ
พี่มัน มันตั้งกติกามาให้มีคนชนะได้รางวัลแล้วมันเอาลาวาใส่สุดท้ายพี่
เอาใช่เหรอพี่
แบ็คมันง่ายไปน้องพวกพี่มันเก่งเกินไปไงแบ็คแป๊บเดียวนะ
อ่า
เออ
เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรที่ไม่ใช่ซ่อนปุ่มแล้วกันพอจะทำปักกัวหรืออะไรก็ตามนะพี่เดี๋ยวพี่รอดูเลยว่าด่านน่าจะเป็นด่านอะไรโอเคนะ
หายาก
แต่พวกพี่ก็ต้องร้อย
ครับทุกคน
คลิปหน้าถ้า
ปุ่มอะ
มันต้อง
แยกว่ายากยากกว่านี้ถ้าแยกนะ
จริงพี่
มันต้องเอาปุ่มแบบปุ่มแบบกลมกลืนอะ
เออ
พี่พูดแล้วนะ พี่พูดแล้วนะ
แบบกลมกลืนไปกับแบบเป็นปุ่มแบบปุ่มหญ้าเลยอะ
โอเคนะครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมบอกเลยจะเอาแบบ advance กว่านี้แล้วก็แยกห้องเลยทีละคนแบบว่าผมจะทำแบบว่าแบบห้องเหมือนกันนะประมาณสักห้าห้องอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบว่าด่านเหมือนกันเลยมาดูว่าใครจะไปถึงก่อนจุบๆ